โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Jin HoNo นะครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องสาวไซบอร์กกันนะครับผมธาตุน้ำบอกเลยว่าตัวนี้ ไม่ใช่ ID ผม หัวเราะแบบแห้งๆเลยคือเปิดไปนั่นแหละตามคลิปเลยผมเย่ผมเย่เปิดไปไม่ได้อะไรเลยผมเย่ผมเย่ผมเย่ โอเคนี่เป็น ID เพื่อนผมนะครับผมเขาให้ยืมมารีวิวเนาะตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับผมน้องไซบอร์กธาตุน้ำนะครับโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนผมอ่าน skill นี้จน มันใช้ยังไงมันนู่นนี่นั่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมโอเค มาดูที่ stat ของน้องก่อนเลยน้องเป็นสายโจมตีนะครับผมบอกแล้วว่าน้องไซบอร์ก ทุกธาตุเลยนะครับผมจะเป็นสายโจมตีทั้งหมดเลยนะครับแต่อาจจะเล่นแบบแหวกแนวนิดนึงนะสำหรับธาตุน้ำอ่ะโอเคปะ ส่วน status ของน้องนะครับผม HP อยู่ที่ 1545 ถือว่าสูงนะครับผมเป็นสายโจมตีที่มี HP สูงพอสมควรส่วน Attack นี้สายโจมตีเลย812นะครับผมสูงนะครับส่วน Defense 626 ถือว่าอยู่ค่อนข้างกลางๆนะครับผมส่วน Speed อยู่ที่104 ค่อนข้างจะไปสูงนะครับผมแต่ไม่ได้สูงจ๋าอะไรขนาดนั้นเนาะโอเค มาดูส่วนของ rune นะผมแนะนำเป็น EX View นะครับเล่นคล้ายๆกับพวก CC เลยนะครับทุกคนสายพวก CC จ๋าอะไรอย่างเงี้ยเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับผมช่อง 2 เป็น speed นะผมช่อง 4 เป็น Cri Dam ช่อง 6 เป็น HP นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ใช้ออฟเสริมเป็นพวก Attack อะไรอย่างนี้แทนนะครับผมแล้วก็เน้น cri rate สูงๆนิดนึงนะครับผม 85 กำลังดีมีCC นิดๆหน่อยๆนะครับผมติดมาด้วยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้ ต้องยืนถึกพอสมควรนะผมเล่นคล้ายๆกับสาย CC เลย ออกหลังพวกลบ buff พวกลดเกรดก็ได้นะครับผมโอเค มาดู skill ของน้องกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดู skill ของน้องกันนะครับทุกคนไปโอเคครับผมเข้าสู่เนื้อหา skill ของน้องไซบอร์กธาตุน้ำกันนะครับผม skill แรกนะครับผมโจมตี 2 ครั้งมีโอกาส 30% ที่จะลดความเร็วของศัตรูลง 2 turn นะผมติด slow 2 turn นั่นเอง นะครับการฟาดฟันออกไปนะครับผม ติด slow จริงๆอ่ะท่าแรกที่ผมไปลองดูนะคือแบบ damage เมื่อกี้รู้สึกว่าบวกหลังอยู่700 800นี่ ประมาณสัก 2,000 3,000น่ะ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะผมแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนติด slow กลายเป็นหักเกาะอย่างเงี้ยไอ้นี้มันโคตร OP นะครับผม คือ OP เกือบทุกธาตุอ่ะถ้ามันเป็นหักเกาะแทน slow อ่ะโอ้สุดๆโอเคมาดู skill 2นะครับผม โจมตีศัตรูทุกตัว 3-4 ครั้งนะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดฉลับ2 turn นะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn นะครับผม ความเสียหายนี้จะอยู่ที่สัดส่วน speed ของเรานะครับผม ยิ่งเรา speed เร็วเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสที่จะตีแรงมากเท่านั้นนะครับผมคือ stack ตัวเนี้ยไปเน้นพวกartifact ดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมีทั้ง สาดพิษทั้งทำให้ศัตรูติดฉลับด้วยนะครับผม มีโอกาสสาดพิษด้วยนะทุกคนสาดพิษ 50% เหมือนกันนะครับผม มีโอกาส 50% แล้วอ่ะคือแบบโคตรโหดอ่ะทุกคน มีพิษด้วยมีติดฉลับด้วยแล้วก็ อยู่ที่สัดส่วนความเร็วในการโจมตีของเราด้วยนะครับผม ยิ่งเรามี speed สูงเท่าไหร่การโจมตี skill นี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ โอเค มาดู skill 3 นะครับผมเมื่อศัตรูโจมตีจะลดความเสียหายลงทีละ 5% ของเอฟเฟกต์ buff แดงที่อยู่บนหัวนะครับผม การโจมตีนี้ที่ไม่ใช่บอสนะผมจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 2% ของ Max HP สูงสุด 10% นะผมของเป้าหมายที่ เอฟเฟกต์ลดอยู่บนหัวนะครับผมไอ skill ตัวนี้มันเป็นเหมือน skill ที่ เรา ยืนแท้งเฉยๆนะครับผมเป็นสาย CC ที่ยืนแท้งนะครับมี skill 2 ที่ติดฉลับด้วยทำให้ศัตรูตีเราลงแล้วก็มี skill 3 ที่จะ ทำการบล็อก damage อย่างละ 5% ที่ buff แดงอยู่บนหัวนะครับผมอันนี้งงว่าถ้า buff แดงอยู่บนหัวของศัตรูเยอะเท่าไหร่นะครับผมเมื่อศัตรูโจมตีเราจะลดความเสียหาย 5% นะผมต่อ buff แดงที่อยู่บนหัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็สามารถยืนแทงได้ ทำ damage จ๋าๆได้ทำยืนถึกขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้ามันสาด skill 2ไปแล้วอ่ะ ถ้ามันติดฉลับอ่ะอย่างน้อยเราก็ไม่โดน damage เต็มๆนะครับผมพร้อมกับ สามารถเล่นเป็นสาย CC ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปคิดค่า cri dam หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมไปเน้น stack แทนเป็น ช่อง 2 เป็น speed ช่อง 4 เป็น HP หรือ Attack ก็ได้ช่อง 6 เป็น HP หรือ Attack ก็ได้แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ rune ของคนที่มีไว้ใช้เลยจริงๆ คือตัวเนี้ย เน้นไปทางนี้เลยก็ได้แล้วก็ speed สูงๆหน่อยใส่ Artifact ที่เพิ่ม damage ในด้าน speed เพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับโอเคเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใน arena แล้วกันนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัว buff ปีกออกให้หมดเลยนะครับผม2ตัว โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็ เอาออกให้หมดเหลือ2ตัวเหมือนกันนะครับผม ทุกคนจะได้เห็นภาพนะทุกคน มา เปิดเข้ามา ปึ้งปึ้งปึ้งมีพิษเห็นไหมมันตีเรา1,000เดียวเอง มันตีเราแบบโคตรเบาปกติโพไซดอนมันแรงนะทุกคน มันแรงมาก จึง นี่ไง เห็นไหมติดฉลับโดนเราแค่ 2,000 เอง แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ นี่เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ 2,000 ใช่ไหม buff แดงอยู่บนหัวไม่เยอะ แต่ว่าพอไม่มี buff แดงอยู่บนหัวโจมตีเรา 4,000 กว่าเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ไม่คิดนะทุกคน เรียบร้อย โอเค เหมือนจะไม่สบายยังไงก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวจามเดี๋ยวดามขออภัยด้วยจริงๆนะครับ มา สู่อีกรอบนึง เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพสาดมาเห็นไหม 1,200 อันนี้ติดฉลับด้วยแล้วก็โดนบัฟแดงที่อยู่บนหัวด้วยมันจะโจมตีเราเบามากๆนะครับ ผมอ่าน skill ตอนแรกก็ไม่เข้าใจแต่ว่าผมไม่เข้าใจไอ้ตรงจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 2% ของ Max HP สูงสุดถึง 10% อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเราโจมตีศัตรู ที่มันมี buff แดงอยู่บนหัวเราจะโจมตีเพิ่มขึ้น 2 2 4 6 6% หรออะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้า buff แดงอยู่บนหัวมากเท่าไหร่เราโจมตี เขาก็จะรุนแรงขึ้นนะครับผม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับตัวนี้เนาะผมดูว่าน่าจะเป็นพวกสาย CC ศาสตร์อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมมีตัวลดเกรดไปตัวนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคนะครับผม ทำเป็น Attack ไปเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า อัตราการติด buff แดงของเขาอ่ะ 50-50 นะทุกคนมันสูงพอสมควรนะโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับน้องไซบอร์กธาตุน้ำนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวสาย damage ที่ทำ CC ได้นะครับผมแล้วก็ป่วนพอสมควรแล้วก็ถ้า buff แดงอยู่บนหัวเยอะเท่าไหร่การโจมตีของเราก็จะเบาลงแล้วก็เราก็จะโจมตีศัตรูแรงขึ้นนะครับผมสูงสุด 10% ประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าแต่ว่าอันแรกของไอ้ skill 3อ่ะผมแน่ใจแล้วว่ามันลด damage ลงนะครับผมแต่ไอจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 2% ของ Max HP นี่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าถ้ามี buff แดงอยู่ 3 อันเราโจมตีไปก็จะ โจมตี damage จากเลือด 30% ไม่ใช่ 30% สิ ประมาณ 6% หรออะไรประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเพื่อนๆลองแล้วเข้าใจฝากคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะผมวันนี้ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบายผีดอบเตียงครับทุกคน